สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เขาจะไปโคราช จะไป go to นครราชสีมาโอเค คือ มาส่งได้แค่นี้แหละ
Russia.
ฮะ
Russia. Russia.
อ๋ออยู่มาจากรัสเซีย อ๋อ รัสเซีย นี่ บันทึกไว้เฉยๆมาส่งเพื่อนต่างชาติ เขาจะไปโคราช จะไป go to นครราชสีมาโอเค คือ มาส่งได้แค่นี้แหละ
Russia.
ฮะ
Russia. Russia.
อ๋ออยู่มาจากรัสเซีย อ๋อ รัสเซีย เป็นฝรั่งรัสเซียนะครับ Name you?
Marina.
มารีนา you? อเล็กซ์ I ตุ้มธรรมยุทธ ตุ้มธรรมยุทธ
Тамадим.
ครับผม yes โอเค เดี๋ยว I ก็จะ ยูเทิร์นรถกลับไป home home ของ I นี่แหละ โอเค เอาคง bye bye Good luck, good luck.
Good luck with you.
ครับผม นี่ บันทึกไว้เฉยๆมาส่งเพื่อนต่างชาติ เขาจะไปโคราช จะไป go to นครราชสีมาโอเค คือ มาส่งได้แค่นี้แหละ
Russia.
ฮะ
Russia. Russia.
อ๋ออยู่มาจากรัสเซีย อ๋อ รัสเซีย เป็นฝรั่งรัสเซียนะครับ Name you?
Marina.
มารีนา you? อเล็กซ์ I ตุ้มธรรมยุทธ ตุ้มธรรมยุทธ
Тамадим.
ครับผม yes โอเค เดี๋ยว I ก็จะ ยูเทิร์นรถกลับไป home home ของ I นี่แหละ โอเค เอาคง bye bye Good luck, good luck.
Good luck with you.
ครับผม นี่ บันทึกไว้เฉยๆมาส่งเพื่อนต่างชาติ เขาจะไปโคราช จะไป go to นครราชสีมาโอเค คือ มาส่งได้แค่นี้แหละ
Russia.
ฮะ
Russia. Russia.
อ๋ออยู่มาจากรัสเซีย อ๋อ รัสเซีย เป็นฝรั่งรัสเซียนะครับ Name you?
Marina.
มารีนา you? อเล็กซ์ I ตุ้มธรรมยุทธ ตุ้มธรรมยุทธ
Тамадим.
ครับผม yes โอเค
Thank you.
เดี๋ยว I ก็จะ ยูเทิร์นรถกลับไป home
Okay.
Home ของ I นี่แหละโอเคเอาคง bye bye Good luck, good luck.
Good luck to you.
ขอบคุณครับ
Thank you.
ครับผม